การประท้วงคือตอนนั้นหลังจากเตะผ่านไปแต้มยังเป็นศูนย์ศูนย์กันอยู่แต่หลังจากนั้นเนี่ยทางด้านโค้ชไต้หวันเขาไปฝ่ายประท้วงเขาบอกว่านักกีฬาเขาเนี่ยเตะโดนทางด้านของน้องสอง
อืม ครับ ครับ
ก็เลยมีการไป replay replay เทปมาดูกันข้างๆสนาม
อืม ครับ
ปรากฏว่าทางด้านกรรมการกลาง ให้ทางด้านของไต้หวันได้คะแนนไป
ก็คือการใส่ชุดเกราะอ่อนเนี่ยของทางด้านเทควันโดครั้งนี้เนี่ยจะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็คือถ้าเตะโดนแล้วจะคะแนนจะขึ้น
ครับผม อือฮึ ครับ
จะขึ้นอยู่บริเวณลำตัวบริเวณขาอะไรแบบนี้แหละ
บริเวณหน้าอะไรประมาณนี้อ่าฮะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ต้องมีการเพิ่มคะแนนด้วยถ้าเล่นของสูงเนี่ยประมาณเหยียบหน้าเหยียบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อือฮึ
ได้สามแต้มนะฮะ
ถูกต้องครับผม
แล้ววันนี้นักกีฬาไทยทำได้หลายครั้งด้วยคนต่อไปแต่ว่าพูดถึงน้องสองกันก่อนเลยนะฮะ
ครับ ครับ
น้องสองเนี่ยต้องบอกว่าการแข่งขันค่อนข้างที่จะสูสีแต่ว่าช่วง
อือฮึ
sudden death เนี่ยก็คือ โค้ชของทางด้านไต้หวัน
ครับ
แต่ที่พี่ตูนบอกไปขอดูคะแนนแล้วกรรมการเขาปรึกษากันไปดูภาพ
อือฮึ
replay ก็คือมันเข้าเป้านั่นเองแต่ว่าหลังเกมเนี่ยน้องสองเขาบอกว่ามันเฉียดเท่านั้นนะพี่ตูน
ครับผม อือฮึ
ไม่น่าจะโดนเต็ม
อืม
อืมแต่ยังไงแล้วก็ถือว่าการตัดสินของกรรมการก็เป็นอันสิ้นสุดนะครับอืม
ก็สรุปก็คือน้องสองเป็นฝ่ายแพ้ไปในช่วง sudden death ศูนย์ต่อสามคะแนนนะครับผมจบเกมการแข่งขันนี่ก็เสียใจอย่างมากเลยทีเดียวนะเจ้าตัวก็บอกว่าทำใจไม่ได้นะกับการพ่ายแพ้ในครั้งนี้ก็บอกว่าอันนั้นมันจังหวะแค่ปาดไม่ได้โดนแบบเต็มๆแต่อย่างใดไม่เข้าใจเหมือนกันนะเพราะว่าตามปกติในเรื่องของการประท้วงต่างๆนานาเนี่ยการกลับคำตัดสินเป็นอะไรที่ยากมากก็บอกว่ายากกว่าการคว้าเหรียญทองด้วยซ้ำอืมนะครับผมก็เลยทำให้ทางด้านน้องสองนั้นเป็นฝ่ายแพ้ไปนะครับตัวเองทำแต้มก็บอกว่าไม่น้อยไปกว่าเขาทำไมถึงไม่ได้คะแนนบ้าง
ครับ ครับผม อืม ครับ น่าใช่ใช่ใช่ครับ ครับ อืม ทั้งทางที่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาแก้ปัญหาในส่วนนี้ที่เป็นข้อครหาของเทควันโดมานานแสนนานแล้วนะฮะ
อืม ครับผมอืม
อ่าแต่ก็ต้องเอาใจเชียร์น้องสองต่อไปเพราะว่าเธอยังอายุอานามมันค่อนข้างน้อยอยู่
ใช่ครับผมยังไงก็เอาใจช่วยกันต่อไปนะครับสำหรับทางด้านของน้องสองแม้ว่าช่วงที่ผ่านมาปีนี้น้องสองอาจจะเจอเรื่องอะไรที่หนักๆมาเยอะก็ตาม
ครับ สภาพจิตใจคุณพ่อก็ไม่สบายประสบอุบัติเหตุก็ผ่านมาแล้ว
นะครับ อือฮึ ครับผม
ทำการแข่งขันได้ถึงแบบว่าแบบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน่าพอใจพอสมควรนะฮะ
น้องสองอายุยังน้อยนะครับสู้ต่อไปในโอลิมปิกนะครับมากันที่คนต่อมาเจ้าทีปฏิวัติทองสลับอีกหนึ่งความหวังของนักกีฬาไทยลงทำการแข่งขันในรุ่น
ครับ ครับผม
เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัมครับ
ครับผมในช่วงเช้านะครับพบกับคูซุงวางดี้จากภูฏานเช่นเดียวกับน้องสองนะครับ
ครับผม
เอาชนะไป แปดต่อสาม คะแนนด้วยกันในช่วงบ่ายๆนะครับรอบก่อนรองชนะเลิศปฏิวัติทองสลับนะครับพบกับฟิลิปปินส์ซามูเอลมอริสันนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเตะกันมันมากอันนี้ได้ติดตามการแข่งขันอยู่นะฮะก็ทางด้านปฏิวัติเนี่ยชนะไป
ครับผม อือฮึ ครับผม ครับ
ยี่สิบต่อสิบเอ็ด คะแนนแล้วคู่นี้เนี่ยทางด้านปฏิวัติเนี่ยสามารถทำคะแนนต้องบอกว่าเล่นของสูงอ่ะ
อือฮึ ครับ
เหยียบหน้าได้ถึง สามถึงสี่ ครั้งอ่ะพี่ตุล
ครับผมผมชอบคำนี้จริงๆเลยเรื่องของสูงนะครับอือฮึ
เออ จริงๆจริง เหยียบหน้าได้ถึง สามถึงสี่ ครั้งแล้วของไทยอ่ะโค้ชเชยองซอก
ครับ
ทำการประท้วงเหมือนกันตอนที่คะแนนเนี่ยกำลังเบียดกันอยู่
ครับผม
แล้วบอกว่าตรงนั้นเนี่ยมันเหยียบหน้าได้แล้วโค้ชเชเนี่ยไปไป
ครับ
challenge หรือว่าไปแบบว่า
อือฮึ
ต้องบอกว่าให้ดูกล้องใหม่ว่าเข้าไหม
ครับผม
แล้วตอนนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าแล้วก็เป็นฝ่ายที่ชนะไป เพราะว่าเหยียบตรงนั้นเนี่ยเข้าหน้าจริงๆ
อือฮึ ครับผม
ก็เลยตัดคะแนนของส่วนของทางด้านฟิลิปปินส์แล้วเข้ามาให้ของไทยนะฮะ
การประท้วงแต่ละครั้งนี่เสียตังค์นะ
ครับ อืมเสียตังค์ด้วยนะ
เลทเลทครั้งล่าสุดที่ผมรู้คือห้าร้อยเหรียญสหรัฐนะครับประท้วงได้ไม่ได้เนี่ย
ครับ โอ้โหครับ
นะครับผมอือฮึมากันที่รอบรองชนะเลิศกันบ้างตอนนี้ได้เหรียญทองแดงไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ลุ้นเหรียญทองกันนะครับทางด้านปฏิวัติเจอกับทางด้านของอารีซานัสราซาดีจากอิหร่านนะครับผมซึ่งเกมการแข่งขันนี่ก็ถือว่ามันอย่างมากเลยทีเดียวแต่ว่าจบยกแรกนี่อิหร่านนำไทยไปถึงสามต่อศูนย์คะแนนเลย
อืม ครับ โอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าแย่แล้วนะฮะก็คือยกแรกตามหลังขนาดนี้นะฮะ
ครับผม ทางด้านของอิหร่านเป็นฝ่ายรอจังหวะแถวสองจะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็หมดยกสองนำไปอีกสี่ต่อศูนย์โอ้โหทางด้านของเจ้าทีไม่มีทางเลือก
ครับ ครับ
ลุยชนิดที่เรียกว่าพยายามอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยแพ้ไปนะครับผมสามต่อห้า
อืมครับ ครับผมก็ถือว่าแพ้ในรอบรองชนะเลิศได้เหรียญทองแดงไปนะครับสำหรับปฏิวัติทองสลับนะครับ
แต่เจ้าตัวก็บอกนะครับว่าถือว่าทำดีที่สุดแล้วนะครับพอใจกับฟอร์มตัวเองแม้ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยจะอืดไปนิดนึง
ครับ
นะครับสำหรับในเรื่องของปฏิวัติทองสลับนะครับปิดท้ายเทควันโดนะครับในช่วงของเบรกแรกกันที่ทางด้านของน้องเล็กนะครับชนาภาซ่อนคำนะครับซึ่งถือว่าเป็นน้องใหม่ในการแข่งขันเอเชี่ยนเกมในครั้งนี้ของสมาคมเทควันโด
ครับผมทำการแข่งขันรอบแรกนะครับหรือว่ารอบก่อนรองชนะเลิศก็คือได้บายมานั่นเองนะครับ
อือฮึ
ก็เอาชนะทางด้านอีไลเน่ทีโอนะครับจากมาเลเซียหกต่อสามคะแนน
ครับผม
ก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเว้นวรรคประมาณชั่วโมงเดียวเท่านั้นนะครับเธอต้องแข่งต่อเลยพบกับทางด้านวู้จิงอยู่นะครับจากจีน
อืม คนนี้เป็นแชมป์โอลิมปิกก็ถือเป็นงานหนักอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเอาชนะน้องสองมาด้วยนะครับก่อนที่จะข้ามรุ่นมาเล่นในรุ่นเดียวกับทางด้านของชนาภาทางด้านของนักกีฬาจากไทยนั้นเป็นรองทุกกระบวนท่าแล้วก็พยายามที่จะเตะพยายามจะทำแต้มแต่ทำยังไงก็ไม่มีแบบว่าสู้ไม่ได้
โอ้ ครับ ใช่ครับก็คือแชมป์โลกคนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขี้ยวจริงๆทางด้าน
อืม ทางด้านของน้องเล็กเนี่ยพยายามที่จะเล่นเป้าก็คือทางด้านของในส่วนของศีรษะเลยนะ
อ่า ครับ
รู้ว่าเป็นรองกาเตะหน้าได้เนี่ย
อ่า
ตบหน้าได้ทีเนี่ยแต่ใช้เท้าตบเนี่ย
สามแต้ม อ่าเท้าตบเนี่ย
ขอสามคะแนนเลยขอแบบจังๆนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะทำได้นะครับจบเกมก็คือแพ้ไปศูนย์ต่อห้าคะแนน
ครับ ครับ
ทางด้านของชนาภาออกว่าพอใจนะครับกับในเรื่องของฟอร์มการแข่งขันแต่ก็ต้องถือว่าประสบการณ์ของตัวเองยังน้อยและก็คู่แข่งเก่งจริงๆ
แล้วมาเจอแบบนี้ในครั้งแรกแล้วก็ได้เหรียญทองแดงเลยถือว่ายอดเยี่ยมแล้วแต่ว่าพบกับแชมป์โลกพ่ายแพ้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร
อือฮึ ครับผม
ครับผมอืม
นั่นก็คือในเรื่องราวนะครับในส่วนของเทควันโดไทยนะครับที่นำมาฝากกันทั้งเทควันโดและมวยนะเต็มๆในเบรกแรกเลย
ครับ
นะครับผมเดี๋ยวช่วงเบรกที่สองเดี๋ยวกลับมาพบกันกับเกาะติดเอเชี่ยนเกมกันใหม่ในช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
ครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติศาสตร์การจัดสร้างยันมหาเทพแห่งความสำเร็จด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงในการพิมพ์บนผืนผ้าก่อเกิดเป็นยันมหาเทพมหาสมปรารถนาศรีสุภลาภคเนศยันตราสวยงามล้ำค่าคู่ควรแก่การกราบไหว้บูชา ยันทุกผืนผ่านพิธีเทวาภิเษกในวันคเนศจตุรถีอันเป็นวันคล้ายวันประสูติขององค์พระพิฆเนศร่ายพระเวทบริกรรมคาถาตามตำราภารตะอันศักดิ์สิทธิ์ โดยคณะมหาพราหมณ์จากอินเดียพลานุภาพแห่งผืนผ้ายันสถานแผ่นดินบันดาลโชคลาภนับอนันต์ผ้ายันมหาเทพมหาสมปรารถนาศรีสุภลาภคเนศยันตราพร้อมหนังสือเจาะลึกความเป็นมาและวิธีบูชาที่ถูกต้องได้ผลจริงเปิดให้เช่าบูชาในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ร้านบุ๊กสมายและร้านบุ๊กเฟรนทั่วประเทศ
จังยะจังแย่มาแย่งฉันจอดทำไม
จอดกลางแดดเลยเหรอป้าไปจอดเองอะ
อ๋อทะเลาะแย่งที่จอดร่มๆจะทะเลาะกันไปทำไม ติดฟิล์มกรองแสงไฮคูซะเย็น ไม่กลัวแดดเหมือนน้องคนเนี้ย
ตื่นเช้ามาก็ดื่มกาแฟฟิตเน่เลยเหรอ โอ้โห อืม ดื่มทุกเช้าละสิ ฟิตเน่คอฟฟี่ กาแฟปรุงสำเร็จ
เดินหน้ารวยด้วยซุปเปอร์ไทเทเนียม
เจอทางแยกไทเทเนียมวิชั่น
อยากได้กล้องหน้ากล้องหลังเอามาคอยระวัง
ดีแม็กจัดให้
อยากรู้ทางไม่ต้องหลงไปไหนไม่งง
ไอจินนี่จัดให้
อยากมีปิ๊กอัพทนทานใช้กันได้นาน
อิซูซุจัดให้
ดูหนังฟังเพลงครบครันขับเพลินทุกวัน
ไทเทเนียมจัดให้
ทนจัดบรรทุกจัดแรงจัดแถมยังประหยัด
ใหม่ Isuzu D-Max Super Titanium เดินหน้ารวย
ทำไมถึงรักฟีโน่
มองมุมไหนก็ไม่เบื่อ We love Fino.
ทำไมถึงรักฟีโน่
สองพันล้านสิบล้านเหตุผลเยอะมากอ่ะบอกไม่หมดเลย
We love Fino.
กีฬาอัดแน่นสาระเต็มที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เก้าสิบหก Sport Radio คลื่นกีฬาและสาระบันเทิง เอฟ เอ็ม เก้าสิบหก เมกะเฮิรตซ์
บิ๊กโคล่าพาซ่าถึงอังกฤษเยือนทีมสิงโตคำรามลุ้นโชคกว่า สามสิบ ล้าน ครั้งแรกที่พาคุณและเพื่อนเหยียบพื้นหญ้าสนามเวมบลีย์หรือลุ้นรับมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกูปี้ไอลายสิงโตคำรามอีก สิบ คันลุ้นรับโทรศัพท์แบล็คเบอร์รี่ England Edition รวม สี่สิบ เครื่อง หรือนาฬิกา สองพัน เรือน เสื้อโปโลทีมชาติอังกฤษลิขสิทธิ์แท้ หนึ่งหมื่น ตัวเพียงเขียนชื่อที่อยู่พร้อมฉลากบิ๊กโคล่าลายทีมชาติอังกฤษส่งกล่องรับชิ้นส่วน หรือตู้ปอนหนึ่งศูนย์สามหกปนสรามคำแหงกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่หนึ่งหมดเขตสิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่บิ๊กโคล่าพาซ่าถึงอังกฤษ
ความเป็นชายอยู่ที่ไหน
ความหล่อ หน้าหล่อผิวใส ด้วยน้ำทับทิมต่อต้านอนุมูลอิสระ ความล่ำ ล่ำกระแทกใจด้วย แอล-อาร์จินีน เสริมสร้างกล้ามเนื้อและช่วยสลายไขมัน พร้อมวิตามินบีรวม บำรุงสมองให้หล่อถึงความคิด ความเป็นชาย อยู่ในขวดนี้ Ready Boost ปลุกความเป็นชายในตัวคุณ เครื่องดื่ม Ready Boost
วิตามินมีคุณค่าอย่างไร วิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง อยากรู้เรื่องอะไรอีกแล้วผมจะไปหามาตอบให้
เป็นสิว ไปที่ไหนก็เหมือนกันแหละ ไม่เหมือน วุฒิศักดิ์คลินิกโดน ใส่ไหม แตกต่าง ชัดเลย ที่วุฒิศักดิ์คลินิก เรื่องสิว ชิวๆเลย
วุฒิศักดิ์คลินิก เพราะความสวยรอไม่ได้
จะลองเอง
โอ้โหครึ่งแรกครับจบไปแล้วเป็นเกมที่สูสีมากครับกองเชียร์ยังดูไม่ออกเลยนะใครจะเป็นผู้ชนะสองทีม